สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชั้นวางของกันนะคะ ซึ่งชั้นที่เราจะทำในวันนี้เราจะต้องยึดติดกับผนังปูนค่ะ แผ่นที่เรานำมาทำในวันนี้จะเป็นแผ่นไม้สี่เหลี่ยมค่ะ และเราก็ติดลวดลายด้วยอินทีเรียฟิล์ม เราวัดกึ่งกลางและ mark จุดไว้เพื่อยึดฐานมันนะคะ และตัวช่วยขันของเราในวันนี้ก็คือสว่าน STR ค่ะ เป็นสว่าน 3 ระบบ เราปรับไปที่โหมดเจาะนะคะ จากนั้นก็เจาะรูที่เรา mark ไว้ได้เลยค่ะ เราจะใช้ดอกสว่านเจาะนำลงไปก่อนนะคะ เวลาขันน็อตมันจะได้ตรงจุดค่ะ และไม่เบี้ยว สว่าน STR ตัวนี้นะคะ หัวเป็นหัวเหล็กค่ะ สามารถจับดอกได้สูงสุดถึง 10 มิลเลย เราเปลี่ยนดอกเป็นดอกไขควงนะคะ จากนั้นเราก็ใช้น็อตยึดลงไปค่ะ ตัวเครื่องมีไฟส่องสว่างขณะใช้งาน
มีระบบฟรีกันหัวน็อตรูดให้เราด้วยค่ะ สว่านตัวนี้มาพร้อมมอเตอร์บัสเลทแบบไร้แปรงถ่าน
ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปทาบไว้กับผนังค่ะ และใช้ตลับน้ำวัดให้มันตรง และขั้นตอนนี้เราก็กำลัง mark จุดค่ะ เพื่อที่จะเจาะยึดเข้ากับกำแพง โดยการยึดเจาะของเราก็จะใช้สว่าน STR ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ เพราะเขามีระบบกระแทกให้ด้วยสำหรับเจาะปูน เทคนิคเจาะรูให้ได้ความลึกตามต้องการ เราจะใช้เทปกาวพันที่ดอกสว่านค่ะ เมื่อเราเจาะได้ความลึกไปถึงเทปกาวเราก็พอแค่นั้น ปรับโหมดไปที่โหมดกระแทกค่ะ และเราก็เจาะผนังตรงรูที่เรา mark ไว้ได้เลย
แรงบิดสูงสุดของเขาอยู่ที่ 60 นิวตัน
มี 3 ระบบให้เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นโหมดขันเจาะหรือว่ากระแทก และสำหรับการเจาะเหล็กเจาะปูนเจาะไม้สว่านตัวนี้ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ เมื่อเจาะรูเสร็จเรียบร้อยเราก็ตอกพุกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขันยึดชั้นที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หากเราต้องการมีเครื่องมือไว้ติดบ้านสักตัวหนึ่งสว่าน STR รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านหรือช่างมืออาชีพงาน DIY มีไว้ติดบ้านได้ใช้แน่นอน ชั้นที่เราเจาะเสร็จเราก็จะเอาของมาวางนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเจาะทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ และนี่ก็คือผลงานของเราในวันนี้ค่ะ และหากท่านใดสนใจสว่าน STR ในชุดเขาจะได้มาทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ได้แบตมา 2 ก้อนพร้อมแท่นชาร์จและอุปกรณ์อีกเพียบ สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายและร้านค้าออนไลน์ค่ะ
ช่างฝ้ายจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ